โรงพยาบาลสะไคร ขอนำเสนอ นวัตกรรม การติดตามดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูงในชุมชน ผ่านแอปพลิเคชัน Sakhrai Hosplus จากปัญหาการให้บริการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังในชุมชน ทีมอสม.หรือผู้นำชุมชน ไม่ทราบจำนวนผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูงมีจำนวนกี่คน และไม่ทราบว่าผู้ป่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และระดับความดันโลหิตได้หรือไม่ ตัวผู้ป่วยเองถึงแม้จะมีสมุดประจำตัวที่บอกระดับสี เช่น สีแดง สีเหลือง สีเขียว แต่ผู้ป่วยก็ยังขาดความตระหนักในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และระดับความดันโลหิต จึงมีแนวโน้มเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เพิ่มมากขึ้น กลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม PCU ร่วมกับทีม IT โรงพยาบาลสะไคร จึงได้คิดค้นนวัตกรรม การติดตามดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูงในชุมชน ผ่านแอปพลิเคชัน Sakhrai Hosplus วัตถุประสงค์ เพื่อให้ทีม3หมอมีแอปพลิเคชันที่สามารถแสดงประวัติการรักษาของผู้ป่วยทั้งหมดบนมือถือได้ รวมทั้งช่วยในการติดตามการรักษาผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีข้อมูลที่ตรงกัน เพื่อให้ผู้ป่วย ญาติ สามารถทราบสภาวะการเจ็บป่วย และประวัติการรักษาของตนเองผ่านมือถือได้แบบเรียลไทม์ เพื่อเข้าถึงผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยผ่าน Google Map ในแอปพลิเคชัน เรามาเริ่มทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน Sakhrai Hosplus ได้เลยนะคะ
เมื่อคลิกเข้าไปในแอปพลิเคชัน จะแสดงเมนูหลักดังนี้ 1. เมนูผู้ป่วยคลินิกพิเศษ 2. การรายงาน เมื่อเลือกที่เมนูผู้ป่วยคลินิกพิเศษ เมนูนี้จะแสดงช่องคลินิกที่ต้องการเลือก เช่น เลือกที่คลินิกเบาหวาน มีช่องเลือกตำบล เลือก PCU มีช่องเลือกหมู่บ้าน เลือกทั้งหมด มีช่องเลือกระดับสี เลือกทั้งหมด เมื่อเลือกข้อมูลที่เราต้องการแล้ว ให้กดปุ่มค้นหา แอปพลิเคชันจะแสดงรายชื่อผู้ป่วยเบาหวานทั้งหมดตามที่เราเลือก ตัวอย่างเช่น เมื่อคลิกเข้าไปในรายชื่อคนไข้ หน้านี้จะแสดงเลข 13 หลัก ชื่อ สกุล หมู่ ตำบล พิกัดบ้านคนไข้ การตรวจเจอครั้งแรก ระดับผลน้ำตาลในเลือด ย้อนหลัง 1 ปี ผลตรวจเลือดชุดใหญ่ ครั้งล่าสุด รายการยา ครั้งล่าสุด และการนัดหมายครั้งถัดไป ซึ่งในเมนูนี้แสดงให้เห็นถึงสภาวะการเจ็บป่วยและการรักษาของผู้ป่วยที่เป็นปัจจุบัน ต่อไปเมื่อกลับไปหน้าค้นหาผู้ป่วย แล้วกดไปที่สัญลักษณ์ปักหมุด ในหน้านี้จะแสดงพิกัดแผนที่ที่ปักหมุด โดยแสดงสีระดับน้ำตาล แดง เหลือง เขียว ของคนไข้ทั้งหมดที่เป็นปัจจุบันในเขต PCU ซึ่งเมื่อเราต้องการค้นหาผู้ป่วย เราสามารถพิมพ์ชื่อ เมื่อพิมพ์ชื่อเข้าไปจะเห็นสัญลักษณ์ปักหมุดของคนไข้ โดยแสดงสีเขียวเป็นสีระดับน้ำตาลของคนไข้ เมื่อกดเข้าไปข้อมูลของผู้ป่วยต่างๆ ที่กล่าวไปข้างต้น จะแสดงให้เห็นในแผนที่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผลระดับน้ำตาลครั้งล่าสุด และ 1 ปีย้อนหลัง ผลแลบครั้งล่าสุด ยาที่ได้รับครั้งล่าสุด และการนัดหมายครั้งต่อไป และที่สำคัญ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือเมื่อเราต้องการไปเยี่ยมผู้ป่วย เราสามารถกดปุ่มสัญลักษณ์ รูปรถ เพื่อทราบเส้นทางที่จะไปบ้านผู้ป่วยได้ทันที
ผลที่คาดว่าจะได้รับ ข้อมูลของผู้ป่วยสามารถดูได้แบบเรียลไทม์ทั้ง 3 หมอ รวมถึงผู้ป่วยและญาติ จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและรวดเร็ว ผู้ป่วยทราบสภาวะเจ็บป่วยของตนเอง พร้อมทั้งเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน สามารถเรียก 1669 และทีมดูแลสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ในปี 2566 ทีม Sakhrai คาดหวังว่า ผู้ป่วยสีแดง สีเหลือง จะปรับเปลี่ยนเป็นสีเขียวเต็มพื้นที่อำเภอสระใคร โปรดติดตามตอนต่อไปของ Sakhrai Hosplus โรงพยาบาลสระใครขอขอบพระคุณค่ะ